สวัสดี ท่านทั้งหลาย วันนี้ก็คงจะ พูดธรรมะเบาๆ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้ฟังเป็นเรื่องท้องนิทาน แต่ไม่ใช่นิทานแต่ว่าเป็นเรื่องจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ มีอยู่สองคน คือหนึ่งนางปตาจารา สอง คือพระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร ทั้งสองคนนี้ ต่างก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งสองท่าน แต่ว่าการได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ของแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกัน ก็จะเล่านางปตาจาราให้ฟังก่อนว่า นางปตาจารานี้เธอเป็นลูกของเศรษฐี มีทรัพย์สมบัตินับไม่ถ้วนเรียกว่ารวยๆมาก แต่ท่านมีลูกสาวคนเดียวท่านก็หวงของท่าน ท่านก็สร้างปราสาทให้อยู่ชั้นที่7ไม่ให้ลงมาแล้ว เพราะว่ากลัวจะ ไปเสียหายอะไรที่ไหน แต่ว่า กรรมบันดาลหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ เธอก็ได้ไปเกิดรักใคร่กับคนใช้ เมื่อรักใคร่ก็ได้เสียกันก็กลัวที่ว่า บิดามารดาจะโมโหเอา จึงได้ สะสมทรัพย์สมบัติพอสมควรแล้วก็พอสองคนผัวเมียก็พากันหนี ออกจากบ้าน เมื่อหนีออกจากบ้านไปแล้วก็ไปคลอดบุตร คนแรก เมื่อคลอดบุตรคนแรกแล้วต่อมา ก็ถึง เวลาที่จะคลอดบุตรคนที่สอง ท้องก็โตแล้ว ภรรยาจึงบอกแก่ สามีบอกว่าพ่อเราคงไม่กินตับหรอก เราพากันกลับเถอะอยู่ที่นี่ทุกข์ยากลำบากมาก สองคนก็เลยพากันกลับมาระหว่างทางนั้น พอดีภรรยาก็ปวดท้องจะคลอดลูก ในตอนกลางคืน เวลาที่เดินมา ก็จึงได้ใช้ให้ สามีไปตัดเอาหญ้าคาเพื่อที่จะมาปกปิดพอได้ แต่ว่า เมื่อไปตัดหญ้าคาก็ไปถูกงูเห่ากัดตายเสีย เธอก็ต้องคลอดลูกคนเดียว เมื่อคลอดลูกคนเดียวมาแล้ว เธอก็อุ้มมาก็เด็กแดงๆ ทีนี้มาถึงเธอก็จะต้องข้ามน้ำ น้ำนั้นก็ลึกเพียงแค่อก ก็ข้ามได้แต่ตัวมารดาคนเดียวก็จึงได้ ครั้งแรกก็จึงบอกให้ลูกคนแรกที่พอเดินได้นั้นให้อยู่ฝั่งนี้ก่อน แล้วเธอก็ได้ไปข้ามไปฝั่งโน้น แล้วก็เอาเด็ก คลอดคืนนั้นเอาไปวางไว้ พอเธอเดินกลับขึ้นมาถึง ยังไม่ทันถึงกลางแม่น้ำ อีเหยี่ยวมันก็เลยมาเฉียวเอาลูก มันนึกว่าเหยื่อมันก็มาเฉียวเอาไปแล้ว เธอก็เอามือปัดกวักไล่มัน ไอ้เด็กลูกคนที่อยู่ทางฝั่งนี้ ก็นึกว่าแม่เรียกก็เลยรีบวิ่งลงไปน้ำก็พัดไปตกลงตายหมด สามีลูกตายหมด เมื่อตายหมดแล้วเธอก็เหลือตัวคนเดียว แล้วก็เดินมาถึงบ้าน มันก็เลยในค่ำคืนวันนั้น ได้เกิดลมพายุก็เรียกว่าทอร์นาโดหรืออะไรก็แล้วแต่ พัดบ้านพังเรียบร้อยแล้วก็ทับเอาพ่อตายทับเอาแม่ตาย แล้วทับเอาพี่ชายตาย ก็เป็นอันว่าหมดสิ้น เมื่อเป็นเช่นนั้นเธอก็เลยหมดสติ หมดสติก็แก้ผ้าเดินไปพระเดอทลา ก็ไปพบพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่ พวกคนเหล่านั้นที่มาฟังธรรมก็บอกว่าอีบ้ามาแล้ว เขาก็เลยช่วยกันเอาไม้กระบองบ้างก้อนดินบ้างไล่ขว้าง มันก็วิ่งหนีพระพุทธเจ้าทรงเห็นแล้วว่านางยังมีอุปนิสัยอยู่ จึงได้บอกว่าช้าก่อนจงไปเรียกเธอมาที่นี่เถอะ เราจะ มาได้แสดงธรรมให้ฟัง ผู้คนเหล่านั้นก็เชื่อพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปจับเอาตัวมา พอมานั่ง ฟังได้หน่อยหนึ่งก็รู้สึกว่าได้รู้สึกตัวแล้วว่าเราเป็นอะไร พวกนั้นเขาก็ลึงได้ให้ผ้านุ่งแล้ว พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมจบ เมื่อแสดงธรรมจบแล้ว เธอก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เมื่อได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้ว เธอก็ได้บวชเป็นนางภิกษุณี แล้วก็ยังกรรมยังไม่หมด ไปบวชเป็นนางภิกษุณีใหม่ เขาก็ใช้เอาใช้เอา ต้มน้ำเขาก็ใช้ซักผ้าเขาก็ใช้ถูบ้านถูกุฏิอะไรเขาก็ใช้ ก็ทำงานอย่างหนักอีกต่อไป มาในวันหนึ่งนั้น เธอได้ ตั้งน้ำเพื่อที่จะ ต้มน้ำให้แก่ อาจารย์ทั้งหลาย เมื่อกำลังต้มน้ำอยู่ไฟมันก็เริ่มมอดลงมอดลง เธอก็มานั่งคิด เมื่อคิดว่าโอ้คนเรานี่เกิดขึ้นมาก็เท่านี้เอง เหมือนกับไฟนี่เองดับหมดไม่มีอะไรเหลือ แล้วเราจะไปห่วงใยอะไรทันใดนั้น เธอก็เลยได้ดวงตาเห็นธรรมได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นี่กว่าจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็เรียกว่าหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นี่ก็เป็นที่ตัวอย่างที่ เล่ามาให้ฟัง ยังมีอีกพระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร พระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารนั้น อยู่ในวังมีความสุขมีความสบายทุกอย่าง แต่ว่า เมื่อ พระเจ้าพิมพิสาร พระ สามี ก็ ชวนให้ไปฟังเทศน์เธอก็บอกว่าไม่ได้ พระพุทธเจ้าแสดงแต่ความแก่ความตายเธอไม่อยากฟัง เธอก็ดื้อและไม่พยายาม จนกระทั่งวันหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารเขาก็แต่งเพลงขึ้น ว่าอุทยานนี่มันสวยมากๆถ้าหากว่าใครไม่ได้ไปแล้วก็เสียที พระมเหสีก็ต้องการตามเสียง อยากจะฟังเสียงนั้นให้มันไพเราะเสียงก็เลยนำไปจนกระทั่งถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่พระองค์ก็เนรมิต ให้หญิงสาวคนหนึ่งสวยมาก พัดพระองค์ทำงานพัดอยู่เวลาแสดงธรรม นางจึงได้คิดว่าอ้าวพระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดแก่เจ็บตายร่างกายเน่าเปื่อย คนไม่เห็นสวยเห็นงามตรงไหน ทำไมจึงมีสาวๆมาพัดให้ตัวของเราเองยังไม่สวยเท่าเลย เลยอยากจะไปดูของจริงว่า ผู้หญิงคนนั้นทำไมมันสวยนักก็เลยเดินเข้าไปได้ฟังธรรมพอดี เมื่อได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าก็เนรมิตให้หญิงนั้นค่อยๆแก่ๆแล้วก็ตายเธอก็ได้สำเร็จพระอรหันต์อย่างไม่ยากเย็น ทั้งสองอย่างนี้เป็นข้อทั้งสองท่านนี้ก็เป็นข้อเปรียบเทียบว่าการทำสมาธิเนี่ยมันอยู่ที่การสะสมพลังจิต เราทำสมาธิอยู่ทุกวันเนี่ยเราสะสมพลังจิต พลังจิตเมื่อมันเพียงพอแล้วจะอยู่ในสถานะใดนั้น สามารถที่จะบรรลุพระอรหันต์ได้ แต่เมื่ออยู่ในสภาพที่ไม่เพียงพอแล้ว มันก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด การเวียนว่ายตายเกิดสำหรับนางปฏาจาราก็สร้างกรรมไว้มาก เรียกว่ากรรมไม่ดีแต่ว่าก็สร้างสมาธิไว้มากเช่นเดียวกัน ก็ สามารถที่จะผ่านพ้น แต่ว่ายังไงก็จะต้องได้รับกรรมที่ทารุณโหดร้าย ก็จึงจะสามารถบรรลุได้ แต่ส่วนพระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารนั้น ในแต่ละชาติก็ไม่ได้ประมาท แต่แล้วก็มีสมาธิมีพลังจิตสะสมเอาไว้ สำเร็จเมื่อสะสมไว้พอเพียงแล้วท่านทั้งหลาย เมื่อเราได้ยินได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าบางครั้งพระองค์ไปแสดงธรรมที่ใดที่หนึ่ง มีคนมาฟังนับจำนวนล้านนับจำนวนโกฏ เมื่อพระองค์เทศนาจบแล้วท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้บรรลุอริย เป็นอริยบุคคล ได้บรรลุกันเป็นจำนวนมากเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า คนทั้งหลายเหล่านั้นเขาได้พากันปฏิบัติสมาธิสะสมพลังจิตเอาไว้เมื่อถึงเวลาแล้วมันก็เหมือนกับว่าดอกบัวพ้นน้ำพอได้ถูกแสงพระอาทิตย์ดอกบัวก็พลันบาน เป็นเช่นเดียวกันท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในชีวิตของคนเรานี้อย่าได้ประมาทเลย เมื่อเราทำกรรมใดไว้กรรมนั้นเป็นของเราแน่นอน ไม่ได้หนีไปไหน ตามแม้กระทั่งผู้จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็ตามล้างตามผ่านจนถึงขั้นสุดท้าย แต่กรรมดีนั้นสามารถสนับสนุนให้บุคคล บรรลุธรรมได้โดยง่ายเพราะเหตุนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าปมาโดมัจจุโนปดังความประมาทเป็นทางแห่งความตาย อัปปมาเดนะสัมปาเดถะท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดสวัสดี
สาธุ